ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จระฆัง ที่ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังเอาลงให้ FC ทุกท่านได้ปรับรับชมนะครับ พระนี้ก็เป็นพระพิมพ์ พระประธานอู่ทองเกศจรดซุ้มนะครับเป็นพระพิมพ์ ยุคต้นนะครับแต่พระพิมพ์แบบนี้สร้างมาถึงยุคกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับว่า ใน เนื้อพระในมวลสารพระ ในเนื้อพระมีมวลสารอะไรบ้างนะครับลองดูนะครับแล้วดูความเก่า แบบธรรมชาติดูด้วยตานะครับดูแบบธรรมชาติดูแบบบ้านๆนะครับเราคุยแบบบ้านๆนะครับ ดูแบบบ้านๆนะครับ เราลงเพื่อเผยแผ่นะครับ ถ้า ไม่ชอบก็เลื่อนไปดูช่องอื่นนะครับ เพราะที่นี่ ไม่ใช่ร้านขายพระนะครับ แล้วก็ เราลงเพื่อเผยแผ่ให้คนเกิดใหม่เยรุนได้เรียนรู้ศึกษานะครับ แล้วก็ ดูด้วยตาให้คิด ลักษณะพระที่เขาสร้างด้วย มวลสารจากธรรมชาติจากปูนเปลือกหอยจากข้าวสุกจากธัญพืชจากมวลสารที่ย่อยสลายเสื่อมสภาพได้แล้วมีอายุมากกว่า160กว่าปีนะครับว่าเก่าแล้วสมควรที่จะเป็นแบบไหนนะครับเราลองคิดดู ลองคิดให้ดีนะครับคิดดูนะครับว่า พระ ที่มีอายุมากกว่า150ปีแล้วพระมีมวลสารที่เสื่อมสภาพได้ด้วยแล้วมีความเหี่ยวความหดความย่นความเก่านะครับเราต้องดูให้ได้ต้องดูต้องคิดให้ออกนะครับแล้วก็ ในบันทึก ที่การบันทึกว่าพระสมเด็จคลังมีอะไรบ้างนะครับเราก็เอามารวมมานั่งพิจารณาดูนะครับ พระหนึ่งการดูพระต้องมีความเหี่ยวความหดความแห้งความเก่าเท่านั้นครับนะครับไม่ต้องไปดูอย่างอื่นนะครับดูอย่างอื่นหรือแค่ดูรวมๆนะครับแต่เราต้องดูความเก่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงทางโครงทางกายภาพ นะครับคือต้องผิวพรรณวรรณะของพระต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงกายภาพมี คือเราต้องดูแบบชาวบ้านคือให้เป็นความเก่านะครับเก่าเราต้องเก่าแบบอายุ100กว่าปีนะครับไม่ใช่เก่าแค่อายุ30 40 ปี 20 ปีนะครับหรือ50 ปีนะครับ แล้วพระที่เขา มีมวลสารมี ของที่ส่วนผสมนะครับที่เราเรียนรู้กันมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ บางอย่างเราก็รู้เพราะเราเกิดไม่ทัน ที่เขาคุยกันมาเขาเขียนบันทึกมาหลายๆอาจารย์นะครับ ที่เราซื้อตำรับตำราหมดไปหลายๆหมื่นนะครับหลายๆเล่มนะครับ บางคนก็โหสะสมนะครับแล้วตำราก็อ่านไม่เหมือนกันบางทีเราอ่านในตำราบางทีก็มาผิดนะครับสุดท้ายแล้วเราต้องมายืนหยัดอีกตำราเล่มหนึ่งนะครับบางทีก็เขียนไม่เหมือนกันนะครับเราบางทีก็ทำให้เราเฝไปนะครับ สรุปแล้วเรามาดูจากความเป็นจริงดีกว่านะครับเพราะเรา ก็ รู้เรื่องนะครับมวลสารของพระและความเก่าของพระเป็นยังไงนะครับเพราะบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ดูหินดูปูนดูหลักธรรมชาตินะครับว่า ของที่มันเหี่ยวหดมันย่อยสลายเสื่อมสภาพได้แล้วเก่าอายุขนาดแค่อายุ60ปี100ปียังเป็นลักษณะนี้นะครับกำแพงวัดกำแพงเมืองเก่านะครับแล้วก็ของที่เก่าๆพระที่เขาสร้างอายุแค่100ปียังไม่ถึง100ปียังไม่ลักษณะนี้นะครับแล้ว พระที่สร้างอายุมากกว่า160ปีแล้วมี พระที่สร้างก็มีความเหี่ยวความหดความย่นความย่อและมีการเสื่อมสภาพได้ด้วย ลักษณะจะเป็นอย่างแบบไหนนะครับเราลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นพระพิมพ์นี้นะครับเป็น ช่างหลวงศิษย์นะครับหลวงศิษย์นะครับเป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับมวลสารลักษณะอย่างนี้จะมีเกสรนะครับเกสร มีเกสร108มีว่านนะครับมีข้าวสุกมีธัญพืช มีแล้วก็มีพวกปูนนะครับ แล้วก็มี หลายๆอย่างครับนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับเราดูเราขยายโดยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะมีแบบอะไรบ้างนะครับพอเราพอรู้จักแล้วนะครับบางทีเราพูดไปบางท่านก็จะไม่เข้าใจนะครับเราต้องขยายให้เห็นเลยครับนะครับนี่คือ แบบนะครับ แล้วเราก็จะ นี่ครับ นี่คือ ความเก่าของพระครับเนื้อนี่เป็นเนื้อที่เขานิยมนะครับเนื้อแบบนี้ครับแบบเนื้อแบบธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับมีความเก่านะครับ มีคราบ ที่ ระเหิดออกมาแล้วมาตกผนึกนะครับเป็น ชั้นๆนะครับอยู่ด้านบนครับเห็นไหมครับเป็น คล้ายๆเป็นพวกถ้าเป็นผิวเราก็เป็นขี้ไคลนะครับขี้ไคลนะครับนี่ครับแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เขาเรียกกันก็คือคราบแคลไซต์นะครับคือถ้าเป็นพวกปูนพวกดินพวกอะไรเนี่ยจะเกิดแคลไซต์เกิด ถ้าเป็นพวกโลหะก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถ้าเป็นพวกดินก็จะเป็นพวกแคลไซต์นะครับแคลไซต์หรือเป็นพวกตกผนึกความเก่านะครับพวกลาพวกตะไคร่นะครับพวกนี้ครับขึ้นมาจากธรรมชาติที่เขาเหี่ยวเขาหดแล้วก็จะมี ความที่เขาระเหิดออกมาแล้วมาตกผลึกเป็นนะครับนี่ครับพวกขาวพวกนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นพวกนี้เป็นชั้นๆนะครับเป็นคืออีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีตกผลึกงอกออกมาซึมหากันกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ พวกนี้แกะถ้าแกะออกมาก็ต้องหลุดเนื้อก็หลุดมาด้วยกันนะครับ นี่คือลักษณะของพระ ที่มีอายุมากกว่า 150-60 ปีนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเดี๋ยวเม็ดเขียวๆนี่คือเม็ดอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลองเอากล้องนะครับนี่ครับเม็ดเขียวๆนี่ครับนะครับ คือเป็นอะไรกันแน่ครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อีกดูด้านหลังอีกครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เราเนี่ยเขียวๆนี่คืออะไรครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเขียวๆนี่คืออะไรครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูนะครับเราจะเอาตรวจสอบด้วยนะครับว่าคืออะไรครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเขียวๆนี่คืออะไรครับนะครับ เป็น หยกหรือเป็นมรกตนะครับหรือเป็นคราบดินเจ็ด ดินอะไรนะดินเจ็ดป่านะครับที่เขาอยู่ในบันทึกไว้นะครับลองดูนะครับ นะครับนี่เขียวๆนี่ครับนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้ เครื่องตรวจความหนาแน่นนะครับดูนะครับว่าเป็นอัญมณีหรือเป็นหยกเป็นมรกตนะครับนะครับเราจะลองดูนะครับอีกจุดหนึ่งครับ จุดหนึ่งนะครับ นะครับนี่เราจะขยายให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขาขึ้นมาเป็นตกผนึกขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือพวกนี้เกิดจากพวก ที่เปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับคือเกิดจากความเก่านะครับอายุนะครับแล้วผ้านี้ก็จะฟูนะครับเพราะเขาเหี่ยวหดแล้วเหิดนะครับออกมาครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับแล้วอยู่ในนั้นก็จะเป็นพวก ที่เขาเรียกว่าคราบแคลไซต์นะครับที่ผุดออกมากับเนื้อผงเนื้อมวลสารของพระนะคือเกิดจากธรรมชาติถ้าเราเรียกแบบชาวบ้านคือขี้ไข่พระไข่พวกตะไคร่พวกอะไรพวกนี้ครับคือเกิดระเหิดออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับคือเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็น นะครับ ส่วนที่งอกก็คืองอกขึ้นมาครับนะครับเขาก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับเป็นลักษณะ ธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับ ลองดูนะครับเราดูแบบบ้านๆนะครับเผื่อคำแบบบ้านๆจะดูง่ายกว่าคำพูดแบบนะครับ เราจะดูแบบบ้านๆนะครับอย่างนี้ขาวๆนี่ก็เป็นผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณที่เขาเรียกกันนะครับ ผงพุทธคุณครับ ผงช็อกขาวนะครับเนี่ยผงพุทธคุณครับ มีช็อกขาวช็อกเหลืองนะครับแล้วก็มีแคลไซต์ด้วยครับ ขึ้นมาด้วยกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทองนะครับนี่ครับ เป็นทองนะครับพวกนี้ นี่ครับ เป็นลักษณะคล้ายๆครับคล้ายๆบางทีเป็นก็เป็นพวกแร่นะครับเป็น นี่ครับเขียวๆนี่คืออะไรครับเราต้องดูนะครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ที่ตรวจ ความหนาแน่นนะครับ คล้ายๆเครื่องตรวจหยกนะครับเอาตรวจให้ดูนะครับ เราดูก่อนนะครับเราดูด้านหลังนะครับ นี่คือเป็นพระ ข้าวสุกนะครับข้าวสุกผสมธัญพืชนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระนี้ถ้าเราตรวจด้วยพุทธคุณนะครับแต่ถ้าเราดูด้วยตำราเขาก็จะบอกว่าพระแบบนี้สร้าง ในยุค 2390 นะครับในยุคต้นนะครับแต่เรามาตรวจพุทธคุณดูนะครับ เราก็ ถามแล้วครับว่า 2390 ไหมไม่ใช่ 32 แล้วก็ 2396 ไม่ใช่ครับพระองค์นี้เราตรวจพุทธคุณจบที่ 2399 นะครับ 2399 นะครับ จบด้วยตรวจสอบพุทธคุณจบด้วย 2399 นะครับ เพราะพระเขาปลุกเสกด้วยพุทธคุณเราต้องตรวจสอบด้วยพุทธคุณด้วยครับตรวจสอบหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์นะครับและหลักธรรมชาติดูกันได้หลายคนแล้วก็โต้แย้งกันนะครับว่า พระลักษณะนี้จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่คือพระเราดูแล้วเป็นอย่างนี้คือ เป็นพระที่สร้างอยู่ในยุคต้นนะครับยุคต้น 2390 นะครับแต่ว่า พอเรามาตรวจพุทธคุณสร้าง 2396 นะครับตรวจหลายครั้งนะครับหลายครั้ง แล้วก็เอาองค์อื่นมาตรวจด้วยนะครับ นี่ครับเม็ดเขียวครับ สวยงามครับดูครับ มวลสารชัดเจนครับ มวลสารชัดเจนนะครับ พระองค์นี้มวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มวลสารชัดเจนมีพระงอกขึ้นมานะครับ พระงอกไหมครับนี่ครับ ชัดเจนมีเหล็กไหลผงไผ่ดำครับดำๆนะครับ นะครับชัดเจนครับนี่ครับ นี่ครับแล้วเราจะตรวจนะครับดู มีผงทองนะครับผงทองนะครับแล้วก็มีเม็ดแดงเม็ดส้มเป็นเม็ดเหลืองนะครับเหลืองนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคืออะไรนะครับทีนี้เราก็จะตรวจด้วยนะครับใช้เครื่องตรวจดูนะครับ นะครับครับเดี๋ยวย้ายไปจอหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะย้ายไปจอนี้นะครับ จะย้ายไปจอนี้นะครับ ย้ายจอหนึ่งนะครับ ครับนี่เราเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตรวจดูนะครับเครื่องตรวจหยกนะครับนี่ครับ เครื่องตรวจหยกนะครับว่าจะมีความหนาแน่นตรงเม็ดเขียวนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับเม็ดเขียวนี่ครับ นะครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับ ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ครับเป็นพลอยหรือถ้าเป็นพลอยหรือเป็นถ้าเป็น เขียวๆพวกนี้ครับถ้าเป็นพวก เกี่ยวกับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดป่าเขาก็จะไม่ใช่นะครับเขาก็จะไม่ขึ้นความหนาแน่นคือเขาจะไม่ขยับนะครับนี่ผมตั้งไว้เบอร์3นะครับเดี๋ยวตั้งไว้เบอร์3ก่อน นะครับคอยดูนะครับ เราจิ้มดูนะครับ จิ้มนะครับ ครับนี่คืออันนี้คือเป็นอัญมณีแหละครับเพราะว่าเขาวิ่งขึ้นมา2ขีดนะครับคือนิดเดียวครับนะครับนิดเดียวเนี่ยลองจิ้มนะครับ ไม่โดนครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ อันนี้คือเป็นอัญมณีถ้าเป็นไม่ใช่มรกต ก็จะเป็นพวกหยกนะครับพวกหยกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นั่นคือแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับเราจะหานี่ครับเขียวๆนี่คืออะไรครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขียวๆตรงนี้ครับ นี่ครับ ลองดูนะครับคืออะไรนี่คือเราตั้งเลข3ไว้นะครับ3จุดไว้นะครับ นี่ครับเราตั้งไว้นะครับ ถ้าเป็นพวกอัญมณีก็จะขึ้นนะครับถ้าเป็นดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้พวกอัญมณีครับ ครับขึ้นแล้วครับ อัญมณีครับขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอัญมณีครับนะครับ เรา ตรวจความหนาแน่นนะครับ เราต้องตรวจด้วยวิสารนะครับคือบางทีบอกคราบดินศักดิ์สิทธิ์พวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับนี่ครับอันนี้คืออัญมณีครับขึ้นแล้วครับ อัญมณีขึ้น2ขีดนะครับอัญมณีนะครับ อัญมณีนะครับเราดูด้านหน้าอีกทีครับ ตรงไหนมีอีกครับ เราจะตรวจให้หมดนะครับ บางทีเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นอัญมณีนะครับ อัญมณีนี้อันนึงครับ นี่เม็ดหนึ่งครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวเลยครับนี่ครับ ลองทิ่มนะครับ เขาเล็กมากนะครับจิ๋วมากครับ ถ้าเราทิ่มที่องค์พระไม่ขึ้นนะครับความหนาแน่นไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้ามีพวกอัญมณีเราจะทิ่มจะขึ้นนะครับ นี่ครับขอดูนะครับ อันนี้ โอเคครับ ทีนี้เดินด้านหน้าด้านหน้าก็มีอีกนะครับ นี่ด้านหน้านี่เม็ดหนึ่งครับเห็นไหมครับเม็ดนี้ เดี๋ยวเราจะทิ่มดูนะครับ เราจะตรวจดูนะครับว่าเป็นอะไรครับ เป็นอัญมณีครับ ขึ้นแล้วครับเป็นอัญมณีครับ นี่ครับ เป็นอัญมณีครับ นะครับ เขาเล็กมากครับเราบางทีเราทิ่มไม่ถึงไม่โดนนะครับเพราะมันเล็กมาก มาดูนะครับ พอเราขยายเม็ดนิดเดียวนะครับเราก็เอา ขยับ นะครับอันนี้คืออัญมณีนะครับ ไม่ใช่คราบดินไม่ใช่คราบดินเจ็ดป่านะครับนะครับ เม็ดนี้เป็นอัญมณีครับเศษผงพวกถ้าไม่ใช่มรกตก็เป็นหยกนะครับมี2อย่างครับอัญมณีอันนี้เม็ดหนึ่งครับ นี่เม็ดหนึ่งครับ ลองดูนะครับเม็ดนี้คืออะไรนะครับ นี่ครับใช่ครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ นี่ก็เป็นอัญมณีครับ นะครับ ขยับแล้วครับ คือเขาเล็กมากนะครับเล็กมากนะครับ เราก็ต้องตรวจดูนะครับ บางทีเราพูดไปเราไม่ตรวจเราก็นึกว่าเป็นคราบดินเจ็ดป่านะครับ นะครับ เพราะพวกนี้เป็นเพราะสีเขาคล้ายกันครับเขาเป็นเศษเล็กๆนะครับ นี่ใช่แล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ครับอันนี้คือเม็ดเขียวๆพวกนี้เป็นพวกอัญมณีนะครับเป็นอัญมณีนะครับเป็นเศษของพวกหยกหรือมรกตนะครับพวกนี้ครับนะครับทีนี้เราก็พอเข้าใจแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า พระเขามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับเราจะไปขยายดูกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็ดูเนื้อดูแบบบ้านๆนะครับดูแบบธรรมชาติครับ เราดูแบบบ้านๆเราไม่มีหลักวิชาการอะไรมากครับเราดูแบบธรรมชาติชาวบ้านเขาดูยังไงก็ดูแบบนั้นนะครับ ดูด้วยตานะครับไม่ต้องดูด้วยหูนะครับดูด้วยตานะครับ เราไม่ใช่พ่อค้าขายพระนะครับเราดูด้วยตาว่าพระลักษณะนี้เก่าขนาดนี้นะครับอายุมากกว่า 150-60 ปีเนี่ยเขาจะขึ้นลักษณะไหนครับคือความเก่าเพราะพระนี่เขาสร้างด้วยสิ่งที่มวลสารที่ย่อยสลายเสื่อมสภาพได้เท่านั้นเลยครับนะครับแล้วก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพอยู่แล้วครับเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับมีสูงมีต่ำนะครับมีความเหี่ยวมีความเหี่ยวความหดแล้วมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยขึ้นไม่เท่ากันครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมี จุดที่ผุดขึ้นมาครับเห็นไหมครับ นะครับ พวกที่งอกที่ผุดขึ้นมาครับพวกงอกแล้วผุดขึ้นมาแล้วก็ขาวๆพวกนี้คือพวก งอกออกมางอกแล้วทับถมอีกทีครับพวกนี้เป็นลักษณะ คือความเก่าครับความเก่าของหลักธรรมชาติวิธีการดูนะครับ หลักวิธีการดูของเก่าโบราณครับนี่ครับแล้วก็จะเป็นขุยขุยขุยอย่างนี้ครับคือพวกนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบน้ำผึ้งคราบน้ำมันคราบถุนที่มันแล้วก็มีคราบน้ำคราบลาคราบตะไคร่คราบลัก ไอ้คราบ ไอ้บางองค์ก็ทาน้ำมันทาอะไรนะ ทา มีการทาอันนี้ด้วยครับ แล้วก็บางองค์ก็เป็นพวก ไอ้ เกสรนะครับพวกเกสรนะครับนะครับขึ้นธรรมชาติครับเนี่ยแล้วแต่ลักษณะของพระที่เขาสร้างมาครับเราไม่รู้เราเกิดไม่ทันนะครับแต่เราก็มาดูความเก่าอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับเขียวๆงี้บางทีเราก็นึกว่าคราบดินเจ็ดป่าแต่ไม่ใช่นะครับพอเราใช้เครื่องตรวจนะครับตรวจ กัดค่าความหนาแน่นนะครับ ก็กลายเป็นพวก มรกตหรืออัญมณีหรือพวกหยกนะครับเห็นไหมครับบางทีผมก็พูดไปนะครับแต่นี้เราก็ผิดพลาดเพราะเราเกิดไม่ทันนะครับแต่เราก็เห็นคราบเขียวๆเขาบางทีบางอันบางจุดก็เป็นคราบดินเจ็ดป่านะครับแต่บางจุดก็จะเป็น พวกอัญมณีนะครับหรือดินศักดิ์สิทธิ์พวกดินศักดิ์สิทธิ์ ดิน พวกกรดพวกมรกตแล้วก็พวกหยกนะครับเพราะหยกเพราะสีเนี่ยมันมีหลายสีหยกนะครับหยกนี่มีหลายสีนะครับเราดูแบบธรรมชาติแล้วก็ตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ควบคู่กันไปนะครับเห็นไหมครับนี่คือนะครับธรรมชาตินะครับนะครับนี่ธรรมชาติคือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จขังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพวกพระที่เป็นเนื้อพวกธัญพืชเนื้อกล้วยหอมจันทร์ข้าวสุกพวกนี้ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือ เป็นหลักธรรมชาติของการดูของเก่าโบราณนะครับ เนี่ยธรรมชาติหลักการดูของเก่าโบราณนะครับ เราก็ดูด้วยตานะครับเราก็เรียนรู้กันไปนะครับ เพราะเราไม่ใช่ร้านขายพระนะครับต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูถูกใจก็กดติดตามแชร์เพื่อนๆดูนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับเพราะผมจะได้มีกำลังใจลงให้ FC ได้ดูเรื่อยๆครับเพราะเราวันหนึ่งเผื่อเราสร้างพิพิธภัณฑ์สำเร็จเราก็จะเปิดให้คนมาเรียนรู้ศึกษามาเทียบเคียงถ้าใครมีของก็มาเทียบเคียงนะครับเพราะเราทำเพื่อเผยแผ่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ เรานี่ครับดูครับ นี่คือของศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับนี่ครับดู สวยงามครับนี่ครับสวยงาม นี่ครับสวยงามมากครับดูครับ นะครับ สวยงามจะชัดเจนครับเม็ดคือทั้งปลายเข็มนะครับแต่เราขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับนี่คือยัง ขยายไม่เต็มนะครับขยายไม่เต็มนะครับนี่คือคราบความเก่าของพระเก่าโบราณครับนี่คือซอกแขนนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่คือถ้าเรียกตามเราถ้าเรียกแบบบ้านๆก็เรียกว่าคราบขี้ไข่ถ้าเป็นผิวพรรณเป็นผิวเรานะเป็นผิวมนุษย์เราก็เป็นขี้ไข่ถ้าเป็นพระก็เรียกคราบแคลไซต์ครับนะครับเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับเป็นเม็ดเป็นเกล็ดๆนะครับแต่ใช้กล้องเราต้องใช้กล้องขยายนะครับแต่พระก็จะหดเหี่ยวหดเข้าไปนะครับในซอกแขนครับ นะครับหดเข้าไปข้างในครับนะครับม้วนหดเรียกหดม้วนครับเป็นธรรมชาตินะครับถ้าของเก่าเป็นธรรมชาติแล้วแต่ ถ้าองค์ไหนเขาตื้นเขาหนาก็ไม่เหมือนกันนะครับพระโบราณนะครับ ดูเนี่ยนี่คือมวลสารครับทั้งนั้นเลยครับดูครับ นี่พระนี้ก็คือถ้าอยู่ก็จัดไว้อยู่ในที่เขาเขียนไว้ก็อยู่จัดในยุคพระยุคต้นนะครับแต่ว่าพอพระเขาจัดออกเขาแต่ว่าพระสร้างอยู่2399นะครับ2399นะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับอะไรครับนี่ครับ นี่คืออันนี้ก็จะเป็นพวกเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนะครับพวกนี้จะไม่เข้าสนิมนะครับดูนะครับเห็นไหมครับนี่เราขยายด้วยเต็มนะครับแล้วก็จะมีพวกเศษเล็กๆพวกนี้ครับคือพวกนี้ก็จะเป็นพวก เศษของพวกอัญมณีนะครับพวกอัญมณีนะครับนี่ครับ อันนี้เราก็ดูแล้วนะครับเมื่อกี้เราคนนึกว่าเป็นคราบเป็นดินเจ็ดท่ากับดินเจ็ดป่าไม่ใช่นะครับพอเราใช้เครื่องตรวจหยกดูครับความแน่นหนากลายเป็นพวกอัญมณีนะครับสีแบบนี้ก็เป็นดินเจ็ดท่าด้วยนะครับต้องดูนะครับแต่ว่าเราต้องดูนะครับเพราะมีหลายๆอย่างนะครับเพราะพระโบราณจะเป็นลักษณะนี้ครับดูครับ นี่เราต้องขยายด้วยกล้อง 1,600 เล็กเราจะเห็นนะครับดูครับเป็นผงนะครับเป็นผงนะครับนี่คือผงเก่าโบราณท่านนะครับนะครับผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูครับทั้งนั้นเลยครับ ถ้าไม่มีกล้องแบบนี้ก็มองไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะครับนี่ครับดูความเก่าธรรมชาตินะครับ นะครับ นะครับ นี่ลักษณะของพระเก่าโบราณนะครับดูมวลสารครับมวลสารลักษณะนี้ถ้าเราดูสมัยก่อนเราอ่านตามตำราเราก็นึกเป็นอยู่ในยุค2390นะครับแต่องค์นี้2399นะครับ2399สวยงามครับสวยงามครับนะครับ เพราะเราตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และพุทธคุณแล้วก็หลักธรรมชาตินะครับให้คนหมู่มากได้เรียนรู้ศึกษานะครับแล้วก็ได้เห็นด้วยกัน แล้วก็ตระหนักคิดด้วยกันนะครับคิดด้วยกันว่าสมควรที่จะออกมาแบบนี้แบบนี้คืออะไรนะครับแล้วทำไมต้องมีขาวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับทำไมไม่ต้องมีขาวๆขุยๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไรทำไมต้องมีขาวๆสีไม่เหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้แล้วทำไมผุดงอกฝั่งนี้เหี่ยวหดฝั่งนี้งอกขึ้นมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับนี่คือเราดูจากธรรมชาตินะครับไม่ใช่จะไปชี้อะไรนะครับเราดูแบบธรรมชาตินี่เราคือดูแบบชาวบ้านดูแบบบ้านๆนะครับเพราะของเก่าโบราณต้องดูแบบบ้านๆดูแบบธรรมชาติดูแบบ หลักธรรมชาตินะครับไปดูอย่างหลักอื่นไม่ได้ครับนะครับ เพราะของเก่าโบราณไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะคนทำก็ไม่ใช่ทำคนเดียวนะครับแล้วก็ทำในยุคนั้นก็ไม่ใช่เครื่องอุตสาหกรรมนะครับเป็นที่ทำด้วยงานมืองาน handmade นะครับยิ่งเป็นของที่สามารถเสื่อมสภาพย่อยสลายได้อย่างนี้ยิ่งจะดูแบบบล็อกอะไรไม่ได้ทั้งอย่างนะครับเราต้องดูแบบธรรมชาตินะครับแบบธรรมชาตินะครับ ลองไปเรียนรู้ลองไปศึกษาดูได้ครับถ้าไม่เชื่อเขาจะพูดเขาจะบอกคำเดียวว่าของพวกนี้ หนึ่งเดียวในโลกนะครับคือชิ้นนี้จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นของแบบของโบราณนะครับ ถ้าเป็นงาน มวลสารที่ส่วนผสมของ ชิ้น วัตถุที่สามารถเสื่อมสภาพย่อยสลายได้คือต้องเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับคือจึงจะ พิมพ์กันมา เป็นร้อยๆก็ จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาทำด้วย ศรัทธาและทำด้วยธรรมชาตินะครับ แต่มวลสารต้องที่มีความเสื่อมสภาพได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ นี่ครับนี่คืออะไรท่านก็คงเข้าใจนะครับ สวยงามครับดูครับ เนี่ย เม็ดเขียวเม็ดฟ้านะครับเม็ดส้มนะครับ นะครับ เนี่ยครับยุบย่นแยกยับนะครับยุบย่นแยกนะครับแยกนะครับแล้วก็ นี่ครับมีทั้งแยกมีทั้งมวลสารครับดูครับ ดูครับ เพราะ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็บางครั้งก็พูดไม่เหมือนกันนะครับต่างคนต่างคิดนะครับเพราะความคิด คือเรียนรู้ฟังกันมาไม่เหมือนกันนะครับแต่เราให้ดูแบบธรรมชาติดีกว่านะครับ ดูแบบบ้านๆดีกว่าครับ นี่ครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์พอเราใช้เครื่องตรวจวัดค่าก็จะเป็นอัญมณีครับเป็นผงอัญมณีที่เขา เป็นผงของพวกอัญมณีพวกมรกตหรือเป็นพวกหยกนะครับนี่ครับพอเราใช้เครื่องวัดค่าแล้วครับเป็นขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อพระเราทิ่มลงไปจะไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นคือความหนาแน่นไม่มีนะครับนะครับ นะครับธรรมชาติครับนะครับ นี่คือหลักดูทำแบบธรรมชาตินะครับ นะครับดูครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับพระนี้ก็เป็นพระสมเด็จระฆัง นะครับ สร้างในยุคกลางนะครับสร้างในยุคกลางนะครับ ครับสร้างยุคกลาง นะครับเพราะว่าแต่เนื้อพระเป็นยุคต้นนะครับแต่ว่าเรามาตรวจสอบพุทธคุณแล้วเป็นเนื้อกลางนะครับเราตรวจหลายรอบแล้วนะครับ นะครับจะบอกว่า ตำรา ก็ ใช้ได้และไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเขาสร้างกันเยอะนะครับแล้วก็สร้างกัน นะครับหลายๆพิมพ์บางทีก็เอามา ยุคต่อมาก็สร้างกันต่อมานะครับเราก็ต้อง ตรวจสอบด้วยหลายๆอย่างครับนะครับ นี่คือกล้องเราจะขยายได้เห็นชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนหมดเลยนะครับ นี่ครับดูครับ มวลสารชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนนี่คือความเก่าจากธรรมชาตินะครับดูครับเนี่ยแคลไซต์ขึ้นมานะครับ ครับสวัสดีครับ